สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยลาว หวยลาวพัฒนา ประจำวันที่ 19 กันยายน 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออก 08 08 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 62 62 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 862 862 รางวัลเลข 6 ตัวเลขที่ออก 050 862 050 862 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยลาว หวยลาวพัฒนา ประจำวันที่ 19 กัน ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยลาวพัฒนา ได้รับเงินกันทุกคนนะจ๊ะ ฝากไว้เด้อจ้ะ ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาว หวยลาวพัฒนาใหม่ในมื้อหน้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า